ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีคนริมโขงนะครับ มื้อนี้ก็มายามเบ็ดกบครับ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิเห็นจักโตบ่ อุ้ย จั่งใดก็ติดตามชมผลงานกันเลยครับ หลังที่สองก็ยังบ่กินแต่ว่าเหยื่อมันตาย เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ โอ้ยมื้อนี้สิหมานบ่น้อ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเลยครับบ่มีตากล้อง คันภาพมันบ่โอเคจั่งใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ กบที่ได้มามื้อนั้นครับ กินแล้วครับ หมดแล้ว แซ่บปานหยังกบน้อย ปั๊บ ยังคือเก่า หลังนี้ก็ทรงสิเป็นกะปูอยู่ล่ะครับ ทรงสิบ่หมาน เอ้า โอ้ย ถิ่มไว้หม้องนั่น ตลอดเลย ไปครับเดี๋ยว กำลังสิว่าเดี๋ยวจั่งพ้อกันตอนมันกิน มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว อุ้ย อุ้ย สุดยอดครับคุณโอ้ไปไปไป นี่ แต้มแรกแหกหมานครับ ใส่ถือว่าโอเค นี่ เปิดมันแต้มแรก จำได้ว่าใส่ไว้แถวนี้ อ๋อพี่ โอ้ มาอีกแล้วครับ แต้มที่สอง นี่ครับแต้มที่สอง โอ้ยโอ้ยไปไป จับยากเหรอฮึบ อึบ แต้มที่สองนะครับเนาะ โอ้ย แนวใส่ก็ได้ ฮึบ ยังคือเก่า หือ หือ นี่เด้พี่น้องโอ้ นี่ครับ แต้มที่สามแต้มที่สามโอ้ยมือนี้มีแต่กบตัวงาม เอาปลดบ่ได้ แต่มันงามทั้งนั้นนะมือนี่ ถือว่าฝีมือบ่ตกครับ ยังหมันคือเก่า โอเค หืม โอ้ยกระปูกินขามัน ไปกินขากันได้จังได๋ แต้มที่เท่าไหร่เนี่ยแต้มที่สี่ ถือกระปูกินขา ขาเหียนครับ อันนี้ยังเหมือนเดิม ไปครับตามกันต่อ เอาพี่น้องพี่น้อง มาแล้วครับแต้มที่ห้า อึ๊บเนี่ย เขียดโม่เขียดโม่น้อย แต้มที่ห้า แม่นอีหยังปลาบ่ เอาแล้วแม่พี่น้อง แต้มที่เท่าไรระบุ จัดมาอีกหนึ่งแต้ม กบน้อยครับกบน้อย ตัวนี้กบแท้ เอาไม่เห็น ตัวน้อยพอด แต้มที่เท่าไหร่ที่6บ่ะ จะมีตัวอะไรเปล่า ใช่ปะ จะ มิดจัด ไปครับ ติดตามชม การยามรอบสอง แล้วตัดไปตอนรอบที่สองเลยครับ
ไปครับพี่น้องเตรียมตัวไปยามรอบสองกัน รอบนี้สิพ้อจักโตน้อ ไปครับเดินทาง เอาละครับ แต้มแรก เดี๋ยวเอาขี้กระเดือนไปเสียบน้ำเลย เอา โอ้ยหลุดไปซ้ำ มันตัวน้อยโพด ไป ถือว่ายังไม่ได้แต้มแรก ตามกันต่อ นั่นเด้ นั่นเด้ <laughs> แต้มแรกของรอบสอง ยอด จัดว่าเด็ด ถึงเบ็ดเราจะไม่ถูก แต่เบ็ดเก็บถูกนะ โอ้ เสียบขี้เรือนบ่เข้า มื้ออื่นเช้าหลังนี้ต้องมาอีกแน่ๆครับ โอเคครับ ตามกันต่อ ครับ แต้มที่สองเป็นปลาครับ ปลาคอ ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ที่มันเฮ็ดให้เหยื่อร่อนหลายๆ เป็นปลาคอละ ปลาคอน้อยหลาย แต่ก็เอามันคือเก่า ไผบอกมันกินเบ็ด ครับ ตามลุ้นกันต่อ ครับพี่น้อง ผมว่าปลาคอผมปล่อยไปดีกว่า ไป ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนครับ ยามน้ำขอนจะมาเอามัน ไปครับ ตามชมกันต่อ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มิด โอ้ย รอบสองมาไว แต่มาตัวเดียว สงสัยกบหมดครับ กบหมดนา นักล่าหลาย โอ้ย นี่นะครับ กบตัวเดียวครับเหรอ เหยื่อก็เบิด ไปครับ ลุ้นกันอีกทีตอนเช้า เจอกันครับ